สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับเรื่องราวของไอทีที่ดีเจต่ายจะนำมาฝากในที่สุดก็มีวันนี้ครับวันที่ ChatGPT ล่มสร้างความโกลาหลให้ชาว AI เป็นอย่างมากก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของดีเจต่ายด้วยนะครับอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆที่ทางช่องของดีเจต่ายจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหูท่านผู้ฟังเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ ChatGPT ใช้งานไม่ได้กระทบผู้ใช้งานจำนวนมากเมื่อวานนี้ Gemini Claude Perplexity ก็พบปัญหาเช่นกัน
By Arjun.
ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ อังคาร 4 มิถุนายน 2024 ผู้ใช้งาน ChatGPT จำนวนมากพบปัญหาไม่ใช่สามารถใช้งานได้ โดย OpenAI ยืนยันปัญหาที่เกิดขึ้น 2 ครั้ง โดยรอบแรกเกิดตั้งแต่เวลา 14:21 น.และกลับมาเป็นปกติเวลา 18:45 น.ส่วนรอบที่ 2 เริ่มเกิดปัญหาเวลา 21:33 น.กลับมาเป็นปกติเวลาเที่ยงคืนทั้งหมดตามเวลาในประเทศไทย OpenAI บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกระทบกับการใช้งาน ChatGPT สำหรับลูกค้าทุกแผนทั้งบนเบราว์เซอร์ และผ่านแอปมือถือ แต่ไม่กระทบการใช้งาน API หรือ platform.openai.com เมื่อวานนี้เช่นกันก็มีรายงานปัญหาการใช้งานเครื่องมือ AI ด้วย ซึ่งมีรายงานทั้ง Gemini ของ Google ที่ผู้ใช้งานบางส่วนไม่สามารถใช้งานได้ Claude ของ Anthropic ยืนยันปัญหาช่วง 21:53 น.ถึง 23:45 น.และ Perplexity ยืนยันการเกิดปัญหาแต่ถูกแก้ไขมาเป็นปกติแล้วเช่นกัน ที่มา The Verge ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บ blognan.com ที่นำข้อมูลดีๆมาแจ้งให้ทราบกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนี่แหละครับเทคโนโลยี ก็มักจะเป็นแบบนี้ครับมีล่มบ้างใช้ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ต้องทำใจครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้และความเพลิดเพลินให้กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้อยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของดีเจต่ายอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และขอขอบคุณทาง 430 กว่าคนด้วยนะครับที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ และก็หวังเอาไว้ว่าจะได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ เติบโตอย่างช้าๆค่อยเป็นค่อยไปครับอ้อแล้วยังสามารถฟังคลิปของผมย้อนหลังจากทาง 1414 ด้วยนะครับ และบนแอป Tap to Read ด้วยนะครับ รวมไปถึงทางกลุ่มแพลตฟอร์มต่างๆที่ท่านใช้กันอยู่ครับพูดมามากแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนเอาไว้มีคลิปอะไรดีๆจะรีบนำมาเสนอกันเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ